หมากัดเปล่านะ
ไปเด้อ
เฮ้ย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  หาบอกก่อนที่ว่ามันกัดหรือเปล่า
ข้าวอะไรข้าวไหมคะ
แล้วเอาอะไรให้มันคาบเนี่ย มาเที่ยวมาหา ชื่ออะไร มันดีใจชื่ออะไรลูก ชื่ออะไรมันมาแล้วนะลูกลูกมันมาด้วยลูก โอ้โห
เดิน ทำไมไม่มัดไว้วะ มัดแม่
สวัสดีนะ เออ เออ
เดินไปเลยนอนมันเข้า
แม่ลูกอ่อนหรือเปล่า
อย่าเอาแดง
แม่ลูกอ่อนมันจะกัด
แดง
ได้
เด็ก ไป
แล้วพิการตั้งแต่เมื่อไหร่ เสียงหนูดีบนนี้ชัดเจ๋วเลยกี้ อืมโอ้โหชัดเจ๋วนี่อืมแล้วนี่หลานนี่ยายจำซื้อได้ปะนี่ เป็นยายหรือเป็นทวด
เป็นทวด
เป็นทวดเหรอ
ยายไปทำไร่ทำนาค่ะ
อืมยายจริงๆอะนะอันนี้อันนี้เป็นแม่ของยายหนู
ค่ะ
อืมโอ้อายุยืนแล้วตาแล้วยาย ตาตายาย ตายังอยู่บ่ พ่อยายเหรอ
บัวเมนตายแล้ว
ตายแล้วเหรอเออบ่มีผัวเออ